โอเคนะครับผมกราบสวัสดีทุกคนเลย ตอนนี้ ผมอยู่ที่เชียงราย วันนี้เป็นวันที่3ที่ผมอัดคลิป อันนี้นะ อัดคลิปวันที่3คือที่เชียงรายมันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนไง ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรมากมาย คือมาเที่ยวกับเพื่อน มาเที่ยวกับญาติ ถ้าทุกคนอยากจะดู แบบ อะไรที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงโควิดด้วยออกบ้านไม่ได้ ถ้าอยากดูอะไรในบ้านอะไรแบบเนี้ย ก็คอมเมนต์มานะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดว่ากลับบ้านทันก่อนที่จะเปิดเทอมอาจจะอัดคลิปมานะครับผม แล้วก็หลังๆอาจจะไม่ได้อัดแล้วเพราะต้อง เริ่มเปิดเทอม2แล้วมันจะแบบยาวไปเลย ยาวจนแบบแทบไม่ได้พักนะครับผม ถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปหรือลงคลิปช้ายังไงก็ขอโทษทุกคนนะครับผม ครับผม นะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคน โอเคแล้วกัน วันหยุดนะเนาะ สำหรับบางคนอาจจะได้หยุดปิดเทอมหรือยังไง แต่แค่โรงเรียนผมหยุดแค่10กว่าวัน โอเค งั้น ถ้าอยากจะให้ทัวร์บ้านหรืออะไรแบบนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ วันหยุด ส่วนคนที่ไม่ได้หยุดก็ตั้งใจเรียนนะครับ ใช่ แล้วเอาก็เอาข้าวกะเพราเนื้อมาฝาก
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.